หนึ่งนะครับกับเรื่องของนักท่องเที่ยวช่วงนี้จังหวัดเชียงใหม่คึกคักแล้วนะครับว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับมาท่องเที่ยวที่ถนนคนเดินในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับขณะที่ที่ถนนคนเดินมีน้องออมสินนะเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับเล่นกีตาร์ร้องเพลงเปิดหมวกหาเงินค่าเทอมเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ ที่ถนนคนเดินท่าแพในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับคึกคักมากๆครับแม้ว่าจะมีฝนโปรยปลายถึง80%ในพื้นที่นะครับโดยที่มีนักท่องเที่ยวยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวทั้งชาวจีนชาวเกาหลีนะฮะแล้วก็ชาวยุโรปเดินทางมาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าของชำร่วยเครื่องประดับสบู่เทียนไขต่างๆนะฮะรวมไปถึงเสื้อผ้ากางเกงพื้นเมืองแล้วก็มีอาหารหลายชนิดครับขายดิบขายดีทีเดียวครับทำให้พ่อค้าแม่ค้าย่านถนนคนเดินยังคงยิ้มแย้มนะครับแล้วก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางมาเลือกซื้อสินค้าได้ตลอดนะอย่างต่อเนื่องเลยนะบางรายเขาบอกว่าโชคดีมากๆได้ออเดอร์ที่สั่งล่วงหน้าจากต่างประเทศด้วยครับ
ค่ะขณะที่น้องออมสินหรือว่านางสาวศศิการวงแสนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนโกวิทธรรมลงเชียงใหม่ก็มาแสดงความสามารถเล่นดนตรีเปิดหมวกค่ะโดยการเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงทั้งเพลงไทยเพลงสากลหรือว่าเพลงจีนให้กับนักท่องเที่ยวฟังนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวหลายรายเองก็จะถ่ายคลิปน้องออมสินขณะเล่นเปิดหมวกค่ะแล้วก็นำเงินมาหยอดในกล่องด้วย
ทั้งนี้นะครับน้องออมสินบอกว่ามีความใฝ่ฝันอยากจะเข้าเรียนต่อในคณะวิจิตรศิลป์นะครับก็เลยมาร้องเพลงเปิดหมวกหาทุนการศึกษานะไม่ต้องรบกวนผู้ปกครองก็บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนนะครับก็ขออวยพรให้น้องแล้วกันนะว่าได้ตามที่ประสงค์นะครับก็อันเนี้ยเราคงจะได้เห็นกัน